สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาเจอ นะกันอีกคลิปหนึ่ง ก็ เอาพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับรัชกาลที่เก้านะเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญแบบสร้าง สร้างทุกปีอะนะในนี้น่าจะเป็นเหรียญอันนี้เป็นเหรียญครั้งที่เก้าแหละเป็นในเวลา เขาเรียกว่าในวาระที่ท่านพระองค์ท่านครบรอบ วันที่ห้าธันวานะมหาราชเนี่ยก็จะมีการ สร้างเหรียญเนี่ยนะครับเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนหรือคนที่เข้าเฝ้าหรือว่าประชาชนทั่วไป นะ ที่นำมาให้ดูก็เพราะว่า นะครับมูลนิธิที่เขาทำเนี่ยนะ เขาก็เพื่อหารายได้เนี่ยผมว่าน่าจะเอาไป อาจจะเป็นการ ถวายพระองค์ท่านหรือหน่วยงานที่เกี่ยวกับการพัฒนา หรือเกี่ยวกับหน่วยงานของพระองค์ท่านเพื่อนำเงินไปพัฒนาประเทศไปไปอะไรก็แล้วแต่แต่ที่มันเป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทย นะ เหรียญนี้ออกแบบได้สวยผมดูแล้วก็เออมันสวยงามดีก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ ได้เห็นกัน นะครับได้รับชมกัน เผื่อเพื่อนๆเจอนะเพื่อนๆเจอก็ โอเคเก็บได้ นะ ผมเคยพูดนะหลายๆคลิปที่มีรูปเกี่ยวกับพระองค์ท่านเนี่ยนะครับถ้าเมื่อไหร่มันมีการสร้างพระแล้วมันมีการสร้างเหรียญหรือที่ระลึกอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะ อย่างน้อยเนี่ยนะครับพิธีการหรือว่าเจตนาในการทำเนี่ยมันต้องแบบว่าสุดยอดอยู่แล้วโดยเฉพาะพิธีการ นะการจะเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านหรือว่ากษัตริย์หรือว่า นะ พระบรม ราชวงศ์ของท่านเนี่ยเข้ามาอยู่ใน วัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แน่นอนแหละครับว่าพิธีการต่างๆมันจะต้องยิ่งใหญ่มันจะต้องมีความ พิถีพิถัน นะการที่ปลุกเสกหรือเกจิอาจารย์ที่มาปลุกเสกก็คัดสรรอย่างดี นะครับแล้วก็พิธีเนี่ยก็จะต้องแบบว่ามีการทำพิธีที่แบบว่า ยิ่งใหญ่อะนะ หลายๆเหรียญนะครับที่ทำที่เอารูปพระมหากษัตริย์ที่ผมทำคลิปไป ก่อนๆถ้าใครยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูนะอย่างเหรียญที่ระลึกการสร้างอนุสาวรีย์อย่างเงี้ย เหรียญของ เสด็จรห้าอย่างเงี้ย คือแน่นอนแหละครับว่าทุกอย่างนะทุกอย่าง ถ้าเมื่อไหร่มีการอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของกษัตริย์เข้าไปอยู่ในวัตถุมงคลแล้วนะที่พูดนะ ครับ พิธีการหรือว่าการกระทำเนี่ยมันจะการสร้างเนี่ยมันจะต้องมีความยิ่งใหญ่มีความเข้มขลัง นะ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆให้ความสำคัญ นะครับมันไม่ใช่ว่าเอ้ยอยู่ๆก็จะมาเอามาใส่เอามาใส่ไม่ได้มันต้องมีการขอพระบรมราชานุญาตมันต้องมีการ นะ ขออนุญาตนะ นะครับ และอีกสำคัญคือ เราเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่เป็นกษัตริย์ไทยที่มี คุณูปการกับประเทศเราเนี่ยนะเราก็จะรำลึกถึงประวัติศาสตร์ต่างๆรำลึกถึงเหตุการณ์ต่างๆในยุคสมัยของแต่ละยุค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 เพราะอะไรการทำ วัตถุมงคลหรือการทำเหรียญอะไรพวกนี้ออกมามันก็จะมีการย้อนยุคไปย้อนยุคไปถ้าเพื่อนๆเห็นแบบนี้ท่านเพื่อนก็เออคิดไปถึงตอนไหนตอนไหนอย่าง คลิปก่อนที่ผมลง นะครับเป็นเหรียญของ ที่ระลึกอ่ะเป็นเหรียญแจกทานนะก็เรียกเหรียญแจกทานเพื่อนๆเข้าไปดูหรือยังถ้ายังไม่ดูก็เข้าไปดู อันนี้ก็สำคัญนะ เป็นเหรียญแจกทานในงานอะไรงานพระราชพิธีแบบนะ ใหญ่มากอ่ะเหมือนกับงานเขาเรียกว่าพิธีที่ขึ้นท่านขึ้นของราชย์เนี่ยสองสี่เก้าสามเนี่ย พระนะพระบรมราชาภิเษก นะครับ เหรียญนั้นนะไม่น้อยนะสร้างเฉพาะแจกนะข้าราชการที่มาเฝ้าๆนะ มันมีเหรียญเงินที่แจกให้กับพระบรมราชพระบรมราชวงศ์ของท่านนะเห็นไหมคือคือผู้ใหญ่อ่ะชั้นสูงน่ะคือ ในเชื้อสายของท่านน่ะเขาเรียกว่า นะ แล้วก็มาแจกอีกก็คือเป็นเหรียญมันมีเหรียญเงินกับเหรียญอัลปาก้าแล้วก็ทำออกมาไม่มากแล้วเป็นปีลึกเพื่อนๆเข้าไปดูเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆต้องเก็บนะครับ นะเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆต้องเก็บนี่มันเป็นสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้เจอบ่อยๆนะ และอีกที่สำคัญคือท่านจะดูเห็นไหม พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากนั้นคือหน้าท่านจะหนุ่มๆอยู่ ถ้ามาเป็นเริ่มชราภาพท่านดูถ้าท่านมีพระหรือถ้ามีพระวัตถุมงคลเกี่ยวกับรัชกาลที่เก้าท่านก็ลองลำดับดูแต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุคเหมือนกันถ้าท่านมีเหรียญกระสาบเนี่ย เหรียญกระสาบที่ผลิตในยุคของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับก็จะดูรูปเขาเรียกว่าดูการเปลี่ยนแปลงนะมีการมานะบางเหรียญก็จะมีการลงบันทึกเหตุการณ์ในในลงไปในในเหรียญด้วยนะครับเนี่ยสำคัญนะเพื่อนๆอย่าอย่าคิดว่าเฮ้ยนี่มองไปแล้ว มันไม่มีความถ้าเป็นนักสะสมถ้าเป็นนักนะครับเป็นผู้สะสมวัตถุมงคลต่างๆเนี่ย นะท่านจะต้องมีเหรียญกษัตริย์เนี่ยถ้าท่านแบบ นะ อยากจะรู้เรื่องอยากจะรู้ในเรื่องของเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเป็น หกเจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ท่านก็ลำดับเหรียญกษาปณ์ของพระองค์ท่านเนี่ยนะรัชกาลที่เก้าเนี่ยเรียงมาเลยตั้งแต่สองสี่เก้าสามอ่ะ นะครับเรียงมาเลยเรียงไปเรื่อยๆเรื่อยๆท่านก็จะเห็นวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงมันเยอะมากอ่ะมันมีหลายรุ่น เป็นร้อยๆรุ่นท่านก็ต้องถ้าท่านเก็บได้เก็บ แล้วท่านก็มาเรียงดู นะ เนี่ยคือสิ่งที่มันจะทำให้ท่านเห็นภาพของอดีตให้ได้ ได้ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้น นะครับการมีวัตถุมงคลหรือการมี ของสะสมที่เกี่ยวกับ พระมหากษัตริย์เนี่ย เราก็สามารถที่จะถ้าคุณเป็นยุคอย่างผมในยุคอายุหกสิบแล้วที่ผ่านมาเราเกิดมาเราจะเห็นภาพของพวกนี้ นะ ถ้าเรามีของสะสมเราหยิบชิ้นหนึ่ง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 มันก็จะมีเหตุการณ์มีเรื่องเล่าว่าเอ้ยมันสร้างท่านสร้างเขาสร้างกันในวาระไหนวาระไหน นะครับฉะนั้นเพื่อนๆนะครับถ้าเจอเพื่อนต้องเก็บถ้ายิ่งเด็กรุ่นใหม่อยากจะรู้ประวัติศาสตร์อยากจะรู้เรื่องเล่าท่านเก็บเหรียญนี้ขึ้นมาปุ๊บ หรือเหรียญใดก็แล้วแต่เนี่ยท่านก็เข้าไปหาข้อมูลใน Google นะครับเข้าไปหาข้อมูล เข้าไปเสิร์ชหาข้อมูล ก็จะรู้เรื่องแหละว่าเออ นะ เหรียญรุ่นนี้ทำอะไรยังไงสร้างยังไงนี่คือข้อมูลที่ควรที่จะต้อง รับทราบกัน ถ้าอยากจะเป็นนักสะสมที่ดีถ้าอยากจะเป็น ผู้รู้ที่ดี นะครับ ฉะนั้นนะครับเพื่อนเพื่อนเจอเพื่อนต้องเก็บนะผมจะบอกให้เพื่อนเจอเพื่อนต้องเก็บ นี่มันคือการเล่าเรื่องพระเกจิอาจารย์ก็เหมือนกัน นะ เหรียญแต่ละยุคเหรียญแต่ละสมัยเนี่ย นะครับ เกจิแต่ละยุคเกจิแต่ละสมัยมันก็พูดเล่าเรื่องได้หมดอะ มันเล่าเรื่องได้หมด นะครับเหรียญนี้สร้างในวาระอะไรเหรียญนี้สร้างมีใครมาปลุกเสกมั่งนะท่านต้องหาข้อมูลท่านอยากเป็นนักสะสมท่านอยากเป็นผู้ที่เช่าและไม่โดนเขาหลอกลวงท่านต้องมีความรู้ ที่ผมพูดตลอดอะ เราต้องรู้ เราต้องรู้จักเหรียญเราต้องรู้จัก นะ ข้อมูลที่มันควรจะต้องมีอ่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านไม่รู้แล้วท่านไปเช่าโดยการที่เขาพูดซื้อตามคนขายซื้อตามคน นะเขาพูดว่าดีก็ดีเขาพูดว่าเอ้ยนี่เป็นยุคนั้นยุคนี้ตามคำพูดเขานั่นก็คือการที่ท่านกำลังจะหลงเข้าไปสู่ กลอุบายของการค้าขาย การจะบริโภคหรือการที่จะเช่าหาซื้ออะไรก็แล้วแต่ท่านต้องรู้ข้อมูลนะสำคัญนะครับที่ผมย้ำตลอดในหลายๆคลิปเนี่ยคือข้อมูล นะคือประวัติการสร้างคืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุนั้นๆน่ะท่านต้องทราบให้ได้ นะครับยิ่งถ้าท่านเก่งท่านดูบ่อยๆท่านรู้ว่าเออ ทราบแล้วว่าเป็นอย่างนี้แล้วท่านก็ต้องไปดูว่าตำหนิมันมีตรงไหนการเหรียญเนี่ยมันมีตำหนิ เพราะมันเป็นการปั๊มที่ผมบอกว่าที่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านบอกถ้ามันเป็นการปั๊มยังไงเนี่ยมันต้องมีตำหนิ ตำหนิมันอาจจะ ชัดเจนกว่าในเรื่องของพระหล่อในเรื่องของพระโบราณโบราณ นะ พระหล่อบางทีเราดูตำหนิบางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนแต่มีมากไหมมีแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่า ยึดถือให้มันเป็น อะไรมาตรฐานได้ แต่ว่าเหรียญเนี่ยมันแน่นอนนะการปั๊มเนี่ยมันจำเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์เป็นพิมพ์มันบล็อกโอกาสคลาดเคลื่อนมันก็น้อย นะครับเพราะว่ามันเป็นการทำด้วยเครื่องมาตรฐานมันก็สูงกว่าการทำด้วยมือ นะถ้าไปไล่เป็นการทำด้วยมือการแกะสลักอย่างพวก วัตถุมงคลที่เป็นพวกงานฝีมืองาน handmade เนี่ยนะเก่าๆพวกนี้มันอาจจะ คลาดเคลื่อนได้นะครับอันนี้คือข้อมูลที่ควรจะต้องรู้โอเคเพื่อนๆมาดูเหรียญกันเดี๋ยวค่อยคุยกันคลิปหน้านะครับเนี่ยนะ เพื่อนๆดูเห็นไหมถ้าได้สภาพที่สวยนะได้สภาพดีๆอย่างเงี้ยนะครับเก็บเลยเพื่อนนะเก็บเก็บนะครับเก็บแล้วก็ นะเป็นสิ่งที่มหาเห็นไหม ผมดูแล้วผมว่าสวยนะนะสวยนะ เนี่ยปีลึกด้วยในสองแปดเนี่ยดูดิปียี่สิบแปด ครั้งที่เก้าของพระองค์ท่านก็คือวันเกิดครั้งที่เขาทำครั้งที่เก้าอ่ะ นะหมายว่าทำย้อนไปอีกประมาณปีหนึ่งแปดอ่ะ โอ้โหปีหนึ่งแปดมันจะมีเหรียญอยู่เหรียญหนึ่งที่ที่ที่ขลังๆนะครับเนี่ยครับเพื่อนเจอแล้วเพื่อนต้องเก็บนะเก็บเก็บ เพื่อนปล่อยผ่านไม่ได้ของดีมากนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นมงคลสำหรับชีวิตนะครับเห็นแค่รูปพระบรมรูปของบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านนี่ก็ ผมว่าสุดยอดละนะการเก็บพวกนี้ นะโอเคเพื่อนคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า นะสวัสดีครับ